มาลูกมาเร็วมาดึบดึบมาเร็ว มาเร็ว ดึบมาลูกมาเร็ว จ้า จ้า มาเอาเองเลยมาลูกมาเร็ว มา มาเร็ว อ่ะอ่ะลูกเอาเปล่าให้เปล่าให้โอ้เอาเปล่าให้เอาเปล่าให้เอาเปล่าให้ ฮ่าฮ่า ฮ่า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 หงุดหงิดหงุดหงิดนะ เฮ้ย หงุดหงิดหงุดหงิดนะลูก เป็นไงอะลูกหงุดหงิดหงุดหงิด เฮ้ย เฮ้ย จ้า จ้า เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย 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 ทำอะไรลูก อืมอืม ดูพี่ว่านเหรอลูกวิว พี่ว่านทำอะไรวะ มันดูการ์ตูนไม่สนใจหนูเลย เออ